ชุดพร้อมแล้วนะ ลองมันสิ
ขอบพระทัยเพคะ นี่คือ เจ้าชายเพคะมรกตเส้นนี้มัน
ใช่แล้ว มันเป็นสร้อยคอของแม่ของเธอ ตอนที่ฉันไปเจอศพนั้นมีคนเอาสร้อยคอปลอมมาเปลี่ยนแทนที่ ถึงเธอจะบอกว่าเธอต้องใช้สร้อยคอจริงเพื่อหลอกลวงพวกเขา ฉันยังคิดอยู่ว่า เธอไม่ควรสูญเสียของขวัญจากแม่ของเธอไป นี่ เธอไม่ได้คิดหรอกใช่ไหมว่าฉันทำผิดนะ
ขอบพระทัยมากเพคะ หม่อมฉันคิดว่าจะไม่ได้เห็นมันอีกแล้ว หม่อมฉันจะลองชุดนี้ เดี๋ยวนี้เลยเพคะเจ้าชาย พระองค์มอบของขวัญที่ดีที่สุดให้หม่อมฉันเลยเพคะ
ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอยู่ในอ้อมแขนของฉันโดยไม่กลัวอะไรเลย เธอไม่รู้ว่าฉันเป็นผู้ชายอันตรายงั้นเหรอ ฉันได้กลิ่นดอกลิลลี่
เคาน์เตสเซลินเอสเทีย เคาน์เตสเอสเทียเหรอ อะไรพาเธอมาที่นี่กันน่ะ ฉันได้ยินมาว่าเธอสวยแต่เย็นชา แทบจะไม่ไปงานสังสรรค์เลยนะ ฉันคิดว่าเธอมาที่นี่เพราะเจ้าชายไอแซคล่ะ
เธอกำลังมองหาลุงไอแซคที่ไม่กล้าปรากฏตัวใช่ไหมล่ะ ข้าได้ยินมาว่าเขาหลงใหลในเวทมนต์ดำและกลายเป็นสัตว์ประหลาดเขาคลั่งเพราะพระจันทร์สีเลือดนะ ข้าเกรงว่าเขาจะวิ่งหนีไปในป่าโดยเปลือยกายเพื่อหาเหตุผลของตัวเอง สจวตไม่ยอมให้สาวงามอย่างท่านอยู่ที่นี่คนเดียว ข้าไม่รังเกียจที่จะเชิญท่านไปเต้นรำเพื่อเปิดงานหรอกนะ
หม่อมฉันจะไม่เต้นรำกับคนวางเพลิงหรอกนะ นักวางเพลิงเหรอ ไม่รู้เหรอ ข่าวนี้น่ะมีแพร่ระบาดไปทั่วเลยนะ ก็เหตุไฟไหม้เมืองเก่า นี่เจ้ากำลังมองหาความตายอยู่ใช่ไหม นี่คือห้องโถงแห่งเสียงดังกังวานนะ นั่นใครกัน เหมือนเศรษฐีรุ่นใหม่
ไม่รู้เลย ฉันไม่รู้จักนางสักนิด
เคาสเตนเอเทีย ยินดีที่ได้รู้จัก ดิฉันหวังว่าท่านจะจำชื่อของดิฉันได้นะ ดิฉันเป็นลูกสาวคนแรกของตระกูลดยุคโรแลนด์ เบลล่าโรแลนด์ น้องสาวของดิฉันชื่อลิลลี่ หนีการแต่งงานที่ถูกจัดขึ้นมา และได้เสียชีวิตไปในกองเพลิงแล้วล่ะ ตอนนี้ท่านพ่อของดิฉันป่วย เขาจึงได้ขอให้ดูแลทุกอย่างในตระกูลโรแลนด์นะ จากนี้ไปหม่อมฉันจะแทนที่น้องสาวที่ทำให้ครอบครัวของหม่อมฉันเสียชื่อเสียง จะเป็นเจ้าสาวที่ดีของครอบครัวสจวต ไอแซค มันคือเจ้าชายไอแซค เขามีเสน่ห์มากเลย สวยจังเลยเนอะ เธอคือใครกันเหรอ หญิงสาวสีม่วงคนนั้นเธอคือ
สวัสดีตอนเย็นนะ ขออนุญาตแนะนำหญิงสาวที่อยู่ข้างๆให้ได้รู้จัก เจ้าหญิงองค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรลีโอเนีย ลิลลิธ ลีโอเนีย คู่หมั้นสุดที่รักของฉัน